ที่ผ่านมาเธอนั้นเป็นเรื่องดีๆเสมอมาต่างจากฉันที่ไม่ได้เธอไม่มีแต่น้ำตาในวันนี้ที่เธอต้องลามันถูกแล้ว ไม่เป็นไรนะ ไม่โกรธเธอเลยที่ทิ้งฉันไปฉันพร้อมเข้าใจ ที่วันนี้เธอนั้นได้เริ่มใหม่ดีขึ้นไหน ที่ผ่านมาอย่างน้อยเราก็ยังเคยได้อยู่ข้างกันผิดที่ฉันนั้นดีไม่พอ เรื่องที่เธอขอไม่เคยทำได้เลยคนอย่างฉันมัน คงไม่สมควรจะได้รับความรักมันไม่สมควรแม้ที่จะได้กอดเธอจะได้จูบเธอไม่มีสิทธิ์แม้จะไปบอกรักเธอก็ถูกของเธอฉันมันไม่ควรจะมีหรอกความรักเพราะว่าฉันมันไม่เคยทำให้เธอสุขได้สักนิดเลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดี ในชีวิตเธอ นึกถึงวันนั้น วันที่เรายังอยู่ด้วยกัน ฉันไม่รู้เลย ว่าเธอนั้นต้องพยายามเท่าไรเหนื่อยหน่อยนะ ที่ผ่านมาที่ต้องทนกับคนอย่างฉัน มันยังไม่เข้าใจว่าฉันเป็นเรื่องดีให้เธอไม่ได้เลยคนอย่างฉันมัน คงไม่สมควรจะได้หรอกความรักมันไม่สมควรแม้ที่จะได้กอดเธอจะได้จูบเธอไม่มีสิทธิ์แม้จะไปบอกรักเธอ ก็ถูกของเธอฉันมันไม่ควรจะมีหรอกความรักเพราะว่าฉันมันไม่เคยทำให้เธอสุขได้สัก นิดเลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอ คนอย่างฉันมันคงไม่สมควรจะได้รับความรัก มันไม่สมควรแม้ที่จะได้กอดเธอจะได้จูบเธอไม่มีสิทธิ์แม้จะไปบอกรักเธอก็ถูกของเธอฉันมันไม่ควรจะมีหรอกความรักเพราะว่าฉันมันไม่เคยจะไม่เธอส่งได้สักนิดเลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอ เพราะว่าฉันมันไม่เคยเป็นเรื่องดีๆให้เธอได้เลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอ
และนี่คือ SLAPKISS ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อย่างแรกคำถามแรกเลยนะ
ครับ อืม
ขอรู้ที่มาของชื่อเพลงหน่อย เพราะมันยาวมากเลย ขอโทษที่เข้าไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอ
เรื่องไม่ดีในชีวิตเธอ
กี่พยางค์
13พยางค์ครับ 13
มาเป็นคอนเซปต์ของเขานะ
13 พยางค์
มาทุ
ใช่
อ๋อ
กรอบนี่เขาจะมีแบบกิมมิค
ใช่
พูดถึงที่มาและคอนเซปต์ของเพลงนี้บ้างดีกว่าครับ มีที่มายังไงบ้างครับพี่
คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวของโดเองครับ
ครับ
ก็ด้วยความที่แบบว่าเราเคยผ่านความรักมาแล้วก็เห็นคำเนี้ยบ่อยมากใน
ครับ
Twitter ก็คือเคยรู้สึกว่าตัวเองเข้าไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตใครไหม
อืม
อะไรประมาณเนี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าคำเนี้ยมันทัชเราด้วยแล้วเราก็อยากถ่ายทอดสิ่งที่เราเจอมาให้คนได้รู้ด้วยแล้วก็อย่างในฮุกอะครับก็จะบอกว่าคนอย่างฉันไม่สมควรมีความรักหรอก
อ่า ค่ะ อ
ใช่
ื
เพราะว่ามันเป็นคำถามที่ต่อมาว่าถ้าในเมื่อเราเข้าไปเป็นเรื่องดีๆให้ใครไม่ได้เราก็อาจจะไม่สมควรที่จะมีความรักหรือเปล่า
ม
อ๋อ
เราควรที่จะอยู่คนเดียวไปก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืมดีมาก
เจ็บจี๊ดจี๊ดเจ็บจี๊ดจี๊ด
ใช่ แล้วจะมีคำถามยอดฮิต
อืม
ครับ
อีกอย่างหนึ่งครับคือทำไมต้อง sunflower
อืม
เออทำไม
ทำไมต้อง Sunflower ใช่
ทำไมต้อง sunflower คือจริงๆแล้วดอกทานตะวันเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์แห่งการขอบคุณนะครับคือเราอยากจะบอกว่าแม้เราจะเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเขาแต่เราขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่เขาทำให้เราที่ผ่านมา
อืม
เฮ้ย
ใช่ครับ
อุ้ยดีหมดเลยอ่ะ
ทุกอย่างมี story หมดเลยอ่ะ
เอาเรา MV แหละครับพี่
MV ครับ
ครับ MV นะครับก็ถ้าใครได้ดูแล้วนะครับก็จะเห็นดอกทานตะวันแน่นอนอย่างที่บนโชว์เมื่อกี้
อืม อ่า
อ่า
ก็จะมีดอกทานตะวันกับโหลลูกแก้วนะครับ
ค่ะ
นั่นนี่คือเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเพลงเลยก็คือในเนื้อเรื่องของ MV ก็คือเป็นคู่รักคู่หนึ่งครับซึ่งถ้าเขา ทะเลาะกันแล้วเขาขอโทษกันหนึ่งครั้งเขาจะหยอดลูกแก้วลงโหลหนึ่งครั้งเขาก็ถามว่าทำไมถึงเราจะทำแบบนี้เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าเราพยายามปรับกันมากี่ครั้งแล้ว
อืม โหดีมากเลยอ่ะ
เออ แล้วคือในตอนจบก็คือทั้งสองคนแยกทางกันครับพร้อมกับขวดโหลที่เต็มไปด้วยลูกแก้ว ไม่ใช่แค่โหลเดียวคือมีเป็นสิบสิบโหลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื
ใช
ใช
ก็คือข่อโทษ
ม
่
กันเท่าไหร่ก็สุดท้ายก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
เออ
ใช
ก็ต้อง
ใช่
่
แยกจากกันอยู่ดี
ใช่
ก็เลยต้องขอโทษที่เข้าไปเป็น
เรื่องไม่
เรื่องไม่ดี
เรื่องไม่ดี
ดี
ในชีวิต
ในชีวิต
ในชีวิตเธอ
เธอครับ
เธอ
ใช่
โหเศร้าอ่ะ
หุยเศร้าอ่ะ
เศร้ามากครับเศร้ามากอยากให้
โอ
คือโชว์เมื่อกี้พี่เอ้งก็แบบเศร้าแล้วนะพอได้รู้
ไปดู
อืม
ความหมายของแบบลูกแก้วอีกโอ้โหยิ่งเศร้าเลยอ่ะ
MV อะไรต่างๆเนอะ อืม
อืม
ปกติเราก็จะเห็น SLAPKISS มีแต่เพลงเศร้าๆซิงเกิลต่อไปยังจะเศร้าอยู่ไหมหรือว่าจะแบบ
ครับ คือจริงๆตอนเนี้ยมี2คอนเซปต์
upbeat ขึ้นมาหน่อย
อ่า
อืม
เพลงเศร้าเรามีเยอะเพราะว่าเราถนัดเขียนเพลงเศร้า
ค่ะ
ครับ
จริงๆแฟนเก่าคนโปรดก็เป็นเพลงเศร้านะ
อืม จริง
ถ้าเป็นกลางเนื้ออย่างเดียวแต่
ถ้ามัน
อ่าถ้าอ่านเนื้ออย่างเดียว
ว่าด้วย ใช่แต่คราวนี้เราก็จะมีเพลงเศร้าแบบช้าเพลงหนึ่งแล้วก็
ครับ
อืม
เป็น feel แบบแฟนเก่าคนโปรดอีกเพลงหนึ่งใช่ผมว่า
ที่มีจังหวะขึ้นมาหน่อยอืม
อาจจะแบบมีหลายๆคนรออยู่นะครับก็ขอคิดดูก่อนว่าจะปล่อยไหม
ใช่
อ่า
หรือว่าอะไรยังไง
จะยังไงดี
นั้นแสดงว่ามีอยู่ในสต็อกอยู่แล้ว
ใช่ มี
มีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ที่ผม
อ่
มีอยู่แล้ว
ลุ้นอ่ะวงนี้เขาชอบมี
า
challenge มี
อ่า
ใช่ครับ
challenge ทุกครั้งคือแบบลุ้นนะเขาจะมีอะไรให้เราเล่นกันให้เราดูหรือให้เราไปติดตามกัน
เออ
ครับ
ใช่ใช่ครับผม
เออ เดี๋ยวสุดท้ายนะคะเดี๋ยวให้ SLAPKISS ฝากผลงานรวมถึงซิงเกิลนี้แล้วก็รวมถึงช่องทางการติดตามทุกอย่างเลยค่ะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับเพลงนี้นะครับขอโทษที่เข้าไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอนะครับสามารถรับชม MV นะครับได้แล้วทาง YouTube Love Is นะครับผมแล้วก็ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับทุกโซเชียลแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter TikTok YouTube นะครับ SLAPKISS ครับผม
คร
งั้นนี้ขอบคุณ SLAPKISS มากนะ
ับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากๆ
มาก
ครับ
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 เลยนะค
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม และโชว์ต่อไปนะครับพบกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับจากเจมส์ X Hannah 4 Eve ครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย T-POP Stage Let's Show!
Let's show!